หัวใจผู้รับใช้เชิญนักดนตรีค่ะ คือรถกดไป เลย ค่ะ เวลานี้เราก็จะยืนขึ้นด้วยกันนะคะเราจะ ร้องบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกัน พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงระวังตัวให้ดีและจงรักษาฝูงแกะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงตั้งท่านไว้ ให้เป็นผู้ดูแล และเพื่อจะได้ปกครองคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงได้มาด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง สุดรักและสุดหวง เรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน สุดรักและสุดหวง ถนอมดังแก้วตา ดุจดังบิดาที่รักลูก ปลูกฝังสร้างชีวิต อุทิศทั้งจิตใจ หวังเพียงให้เจ้าเติบโต จากวันที่เกิดมา ลูกจะพ่อห่วงใย ดูแลอยู่ใกล้ไม่ทิ้งห่าง เมื่อยามมีปัญหา เข้ามาช่วยแก้ไข นี่แหละหัวใจผู้รับใช้ จะทุ่มเท ร่างกายจิตใจและวิญญาณทุกโมงยามสั่งสอนเทศนา ด้วยมานะและอดทน ต่อสู้ไม่เคยหวั่น ในใจเรา หวังเพียงเจ้าเติบโต ไม่ว่าเป็นหรือตาย กลับมา สุดรักสุดบูชา สุดรักสุดบูชา เสาะหาน้ำพระทัย ออมจิตใจในพระเจ้า เชื่อฟังพระบัญชา สั่งว่าจงเลี้ยงดู ฝูงแกะที่เราได้มอบหมาย ไม่คิดจะท้อแท้ หากแม้กายเสื่อมไป แต่ จิตใจจำเริญขึ้น ต่อสู้สุดกำลัง แข่งขันถึงสุดหมาย จนชีพไว้ใต้กางเขน จะทุ่มเท ร่างกายจิตใจและวิญญาณปกป้องยังสั่งสอนเทศนา ด้วยมานะและอดทนต่อสู้ไม่เคยหวั่น ในใจนั้นความคิดเราเติบโต ไม่ว่าเป็นหรือตายกลับกลายเป็นผงผลี แต่ไม่มีจากทางที่มุ่งหวัง เพียงพลังที่ฝังใจ หลักใจที่หมายมั่นรอวันนั้นรอวันแห่งศักดิ์ศรีรอวันนั้น รอวันนั้นรอวันแห่งศักดิ์ศรี ค่ะเชิญพี่น้องนั่งลงค่ะ ค่ะเวลาต่อไปนะคะ พี่น้องเราพร้อมหรือยังคะ พี่น้องดูเคร่งเครียดจังเลยนะคะ พี่น้องให้เราฟังเทศนาด้วยความสุขนะคะแล้วก็ให้เรานมัสการพระเจ้านะคะจากจิตวิญญาณและความจริงของเรานะคะ ค่ะเวลาต่อไปนะคะเมื่อเรานมัสการพระเจ้าแล้วนะคะเราก็จะ มาฟังพระวจนะคำของพระเจ้านะคะผ่านทางผู้รับใช้นะคะที่จะนำถ้อยคำของพระเจ้ามากล่าวท่านต่อไปนะคะเรียนเชิญคุณสันทัด ตันติสัตตโมค่ะเชิญค่ะ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมนสวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องสมาชิกคริสตจักรใจสมานปลวกแดงทุกท่านเลยวันนี้ ผมมีความรู้สึกนะครับยินดีอย่างยิ่งและ มีความรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสในการที่ขึ้นมาเทศนา ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับความรักของพระองค์ที่พระองค์นั้นได้ทรงกำหนดไว้ในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่าง เรามีความรู้สึกว่าพระองค์นั้นทรงเข้าใจและจัดเตรียมในทุกๆอย่างให้กับเรา เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ครับแม้ในเรื่องของเพลงนะครับผมก็ไม่ทราบว่าเพลงนั้นจะเป็นเพลงอะไรที่ขึ้นมา ที่จะร้องก่อนที่ผมจะขึ้นมาเทศนาพระเจ้าพระองค์ก็ยังทรงจัดเตรียมให้เพราะเป็นเพลงพิเศษที่ผมค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ดีมากๆรวมถึง ก่อนหน้านี้นะครับผมที่ได้รับฟังในเรื่องของความรักไปเดือนนี้เดือนแห่งความรักครับและตัวผมเองก็จะเข้ามาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับความรักเช่นเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับพี่น้องที่พระเจ้านั้น จะจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้กับพี่น้อง ความรักครับนิยามสำหรับพี่น้องแปลว่าอะไรมีความลึกซึ้งมากขนาดไหนเกี่ยวกับความรักแต่ในความคิดของผมความรักครับคือกำลังขับเคลื่อนบนโลกใบนี้ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าความรักครับคือพลังที่ไร้ขีดจำกัด ผมอยากจะให้พี่น้องลอง สมมุติเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาสมมุติว่าพี่น้องนะครับออกไปเที่ยวกับครอบครัวพี่น้องอาจจะเป็นพ่อหรืออาจจะเป็นแม่นะครับแล้วก็ตอนนี้พี่กำลังมีลูกน้อยประมาณ1 ขวบที่ไปกับพวกท่านด้วย ลองคิดตามนะครับตอนนี้พวกท่านไปเที่ยวกันนะครับ3คนพ่อแม่ลูกนะครับท่านอาจจะเป็นแม่หรือท่านอาจจะเป็นพ่อแล้วไปเที่ยวที่เขื่อนแห่งหนึ่ง ปรากฏว่านะครับพากันนั่งเรือครับ3คนพ่อแม่ลูกไปกลางทะเล แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเด็ก ลูกน้อยของท่านอายุประมาณ1ขวบพลัดตกน้ำ และในเหตุการณ์นั้นครับ คุณและแฟนของคุณว่ายน้ำไม่เป็นผมมีคำถามครับ คำถามว่าเมื่อลูกน้อยของคุณตกน้ำคุณว่ายน้ำไม่เป็นคุณกระโดดไหมครับ ผมมั่นใจครับว่าคำตอบของความเป็นพ่อเป็นแม่ เหมือนกัน คำตอบนั้นคือกระโดดครับ ถามว่า เพราะอะไรล่ะ Why ทำไมเพราะอะไรทำไมถึงกระโดดล่ะคุณว่ายน้ำไม่เป็นนะ มีการวิจัยครับที่เกิดขึ้นนะครับที่ต่างประเทศที่เขาบอกว่าการใช้สมองกับการตัดสินด้วยการใช้วิญญาณหรือการใช้ใจ มี การคำนวณที่แตกต่างกัน เขาบอกว่าสมองเปรียบเสมือนกับ CPU คอมพิวเตอร์ที่มันจะคำนวณได้แค่ว่าถูกหรือผิด แต่ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาร่วมด้วย และเหตุการณ์นี้ครับนั่นบ่งบอกได้ถึงคำว่าความรักครับ เช่นเดียวกันครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้เชื่อผมก็ได้ ตกอยู่ในสภาวะของ เศรษฐกิจที่ไม่ดีทำธุรกิจแล้วก็โดนโควิดนะครับตัวของผมนี้ก็เคยที่จะถดถอยในเรื่องของความเชื่อความรักทุกสิ่งทุกอย่างจมลงสู่พื้นดินแต่ด้วยความรักของพระเจ้าครับที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม เพราะมีอยู่วันหนึ่งลูกสาวผมเข้ามาบอกว่าป๊าหนูอยากเปลี่ยนความเชื่อนาทีนั้นพี่น้องเชื่อไหมว่าตัวผมเองเหมือนลอยเท้งเต้งอยู่กลางทะเล แล้วก็มีเรือลำหนึ่งครับไม่ใช่เพียงแค่ท่อนไม้นะพี่น้องเป็นเรือครับลำใหญ่ๆเลยเหมือนเรือโนอาห์ เข้ามาให้ผมนั้นได้ขึ้นไปพักพิงและผมได้รู้จักความรักของพระเจ้าและเมื่อวันนั้น เกิดขึ้นผมได้ขึ้นมาบนเรือคำว่าความรัก นิยามก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ชื่อ ข้อเทศนาวันนี้นะครับชื่อรักเพื่อเกิดผล จากสดุดีบทที่36ข้อที่7ถึง9ข้าแต่พระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์ล้ำเลิศยิ่งนักมนุษย์ทั้งหลายเข้าลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกพระองค์ พวกเขาอิ่มด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งพระนิเวศของพระองค์และพระองค์ทรงให้เขาดื่มจากแม่น้ำแห่งความสุขเกษมของพระองค์ เพราะน้ำพุแห่งชีวิตอยู่กับพระองค์เราเห็นความสว่างโดยความสว่างของพระองค์เรามาอธิษฐานร่วมกันดีครับ สาธุการพระคุณความรักความเมตตาพระองค์พระบิดาเจ้า ลูกขอขอบพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ ที่ได้ส่องสว่างลงมาภายในจิตใจลูกในวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณให้แก่ลูกเพื่อให้พระวจนะคำของพระองค์ ได้ทรงตรัสเป็นการส่วนตัวกับข้าพระองค์ในเวลานี้ลูกทูลขอการทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นิยามความรักครับของความเป็นพ่อ ที่มีให้กับลูก พ่อนั้นจะดูแลลูกอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ลูกนั้นได้แรกเกิด ได้เริ่มหัดพูดได้เริ่มหัดเดินทนุถนอมทุกช่วงเวลาครับกระทั่งลูกนั้นได้เรียนและเรียนจบจนกระทั่งไปทำงาน พ่อนั้นมีความรักให้กับลูกไม่เคยเสื่อมถอยและไม่เคยเสื่อมคลายเลยไม่มีแผ่วเลยทีเดียว เรามาดูแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ครับกับพระบิดาของเรานะครับพี่น้องเชื่อไหมครับว่ามีพ่อคนหนึ่งที่ และยอมเสียสละทั้งชีวิตและลมหายใจของตนเพื่อให้ลูกนั้นได้รอดนั่นคือความรักของพระเจ้าของเรา วันนี้เราบอก พี่น้องข้างๆหรือยังครับว่าพระเจ้ารักคุณ พระเจ้ารักคุณนะครับพระเจ้ารักคุณ และรักคุณมากๆ <laughs> ผมก็รักคุณนะครับ <laughs> พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้แล้วครับยอห์นบทที่3ข้อที่16เมื่อสักครู่นี้ได้มีการเอ่ยมาแล้วครั้งหนึ่งพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เรามาขีดเส้นใต้คำว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าพระเจ้านั้นไม่ได้รักเฉพาะแค่อิสราเอล พระเจ้าไม่ได้รักเฉพาะแค่ชนชาติใดชนชาติหนึ่งพระเจ้ารักคนทุกคนเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาพระองค์บอกว่าสร้างผืนดินสร้างอากาศสร้างนกสร้าง แสงสว่างและวันสุดท้ายพระองค์ได้ทรงสร้างสิ่งที่พระองค์ทรงรักที่สุดตามพระฉายาของพระองค์นั่นคือมนุษย์ เกิดขึ้นมาคนแรกคืออาดัม อาดัมครับเป็นมนุษย์คนแรกที่นำความบาปเข้ามาสู่โลกใบนี้ และพระองค์รัก โลกใบนี้มากรักลูกๆของพระองค์มากแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรในเมื่อความบาปนั้นมันมีมากเหลือเกิน พระองค์เลยได้ส่งพระบุตรของพระองค์เปรียบเสมือนกับเป็นมนุษย์คนที่สองขึ้นมาลงมาในโลกมนุษย์เพื่อไถ่บาปให้แก่ ลูกๆของพระองค์ทุกคนที่เป็นผู้เชื่อ อาเมน อาเมนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนะครับความรักที่พ่อให้ มันยิ่งใหญ่มากๆแล้ววันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเกิดผลครับแต่ก่อนที่จะเกิดผลได้อยากจะให้พี่น้องลอง คิดดูถึงคำว่าสิ่งที่พระเจ้านั้นได้ส่งอะไรมาเป็นผู้ช่วยเราบ้าง พระองค์ได้ส่งหลายอย่างครับเพราะว่าพระองค์นั้นได้รักเรามากนะครับจากสุภาษิตบทที่2ข้อที่6พระยาเวห์ประทานปัญญาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ความรู้กับความเข้าใจก็ออกมา พี่น้องรู้จักคำว่าพระโอษฐ์ใช่ไหมครับพระโอษฐ์คือริมฝีปากนะครับเพราะฉะนั้นครับในข้อนี้คำว่าพระโอษฐ์ก็คือริมฝีปากริมฝีปากแปลว่าพระวจนะคำของพระองค์นั่นเอง พระวจนะคำของพระองค์ครับก็คือ พระคัมภีร์ไบเบิลมีพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับ The Best Seller หรือว่าหนังสือที่มีอันดับขายดีที่สุดในโลกตลอดกาลไป search Google ได้นั่นคือพระคัมภีร์ไบเบิล ทั่วโลกนะครับ The Best Seller อันดับหนึ่งเลยตลอดกาล คือพระคัมภีร์ไบเบิล พระคัมภีร์ไบเบิลนะครับก็คือพระวจนะของพระองค์ครับที่พระองค์นั้นดลใจให้กับผู้เขียนมากกว่า40คน อยู่ในพระคัมภีร์ทั้งหมด66เล่ม รวมกันเป็นพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านอยู่ และทุกถ้อยคำที่อยู่ในพระคัมภีร์นั้นคือพระวจนะคำที่พระองค์นั้นดลใจให้ผู้เขียนเขียน เพื่อแทนเสียงของพระองค์ และ ผู้ช่วยที่สองนะครับก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงรักเรามากครับต้องการอยากจะอยู่ใกล้ชิดเราพระองค์เลยประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาอยู่ในร่างกายเพื่อเป็นที่ปรึกษา เฉพาะตัวที่ปรึกษามหัศจรรย์ เพื่อคอยเตือนคอยปกป้องคอยสอนเรา เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องครับอันดับแรกเลยนะครับอ่านพระคัมภีร์ครับ เพื่อสื่อสารกับพระองค์อันดับที่สองนะครับคือ เราต้องอธิษฐาน เพื่อให้พระวิญญาณที่อยู่ในเรานะครับคอยที่จะติดสนิทอยู่กับเรานั่นเอง เรามาปรบมือดังๆให้กับพระเจ้าของเราสักครั้งดีไหมครับ และการติดสนิทกับพระองค์เพื่อเกิดผลจะทำอย่างไรนะครับผมมีเคล็ดลับดีๆให้กับพี่น้องครับ ผมจะให้พี่น้องพูดตามผมนะครับ1ครับเชื่อ นะครับ2เชื่อฟัง3ทำตามแม้ไม่เห็นด้วยและ4วางใจแม้ไม่เข้าใจ จากพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่1ถึง2เราเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษาแขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์ทรงตัดทิ้งเสีย และทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ทรงริดเพื่อให้ออกมาผลมากขึ้น เมื่อกี้จำได้ไหมครับว่าหนึ่งที่ผมให้พี่น้องพูดตามคืออะไรข้อนี้ครับเล็งเห็นถึงความเชื่อครับพระองค์เป็นเถาองุ่นแท้ คำว่าเถาองุ่นแท้คืออะไรครับเถาองุ่นแท้คือเป็นต้นไม้แท้ครับไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าองุ่น เป็นของปลอม จะออกผลได้ไหมครับพี่น้องก็คงออกผลไม่ได้พระองค์ทรงยืนยันครับว่าพระองค์นั้นเป็นเถาองุ่นแท้ และนะครับพระองค์ได้ทรงฤทธิ์เพื่อให้ออกผลมากขึ้นในการทรงฤทธิ์คำว่าฤทธิ์นะครับลอลิงสระอิดอเด็กตัวนี้ครับในภาษาของการเกษตรนั่นคือการตัดแต่งให้กิ่งนั้นครับสมมุติว่ากิ่งนั้นเนี่ยปลายกิ่งมีใบที่เหี่ยวแห้งนะครับการตัดแต่งก็จะตัดตรงหลังจากก่อนที่ใบแห้งนั้นนะครับแล้วก็ จะแทงยอดขึ้นมาใหม่เขาเรียกว่าการลิดนะครับการตัดแต่งนั่นเองพระองค์เลยบอกว่าจะลิดเพื่อให้ออกผลมากขึ้น แปลว่าอะไรครับแปลว่าพระองค์กำลังต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเรา พระองค์ได้ทรงบอกว่าในยอห์นบทที่14ข้อ6พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเราอาเมนนะครับพี่น้อง อาเมนนะครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับอย่างที่2เมื่อสักครู่ที่ผมได้พูดไปนะครับยอห์นบทที่15ต่อเนื่องเลยนะครับข้อที่5ถึงข้อที่6เราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยถ้าใครไม่ได้ติดสนิทอยู่กับเราคนนั้นต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนงแล้วจะเหี่ยวแห้งไปแล้วถูกเอาไปเผาไฟ เมื่อกี้นี้ที่ผมให้พูดตามนะครับข้อที่2เล็งให้เห็นนะครับถึงพระธรรมข้อนี้คือการเชื่อฟังครับ จากฮิบรูบทที่5ข้อที่8ถึง9ครับเป็นข้อพระธรรมสนับสนุนนะครับที่ข้อ8นั้นได้บอกว่าถึงแม้ว่าพระองค์เป็นพระบุตรพระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังโดยการทุกข์ทนต่างๆเพื่อพระเจ้าทำให้พระเยซูเพียบพร้อมแล้วพระเยซูจึงทรงมาเป็นผู้ กำเนิดแห่งความรอดนิรันดร์สำหรับทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์ อาเมนนะครับพี่น้องพระองค์บอกว่าขนาดพระเยซูยังต้องทนทุกข์ เพื่ออะไรครับทนทุกข์เพื่อให้มีความเพียบพร้อมครับพี่น้องทุกๆคนที่เป็นผู้เชื่อก็เช่นกัน เราจะต้องยอมครับยอมทนทุกข์ครับ เพื่อให้เพียบพร้อมเพราะว่าเราต้องมีความรู้สึกอยู่ภายในใจว่าพระองค์กำลังตัดแต่งเราอยู่ พระองค์กำลังทรงฤทธิ์เราอยู่นะครับเพราะว่าทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์ครับก็จะได้นะครับการออกผลการเกิดผลนั่นเอง ตัวอย่างที่3นะครับที่ผมบอก ก็คือยอห์นบทที่5ยอห์นบทที่15ข้อที่10นะครับถ้าพวกท่านประพฤติตามธรรมบัญญัติของเราท่านก็จะติดสนิทอยู่กับความรักของเราเหมือนอย่างที่เราประพฤติตามธรรมบัญญัติของพระบิดา และติดสนิทอยู่กับความรักของพระองค์ ข้อนี้ครับเล็งให้เห็นถึงการทำตามแม้ไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่าในกาลาเทียบทที่5ข้อที่22ถึง23ครับส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความยินดีสันติสุข ความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยนการรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย ที่เห็นที่ได้ยินที่ได้ฟังข้อนี้คือการเกิดผลฝ่ายวิญญาณ ที่พี่น้องเคยได้ยินบ่อยๆนะครับฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เราก็ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆล่วงเลยไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น อาจารย์พ่อเคยบอกไปเมื่อสัปดาห์หลายๆสัปดาห์ประมาณ 3-4 สัปดาห์ก่อนนะครับผมจำได้ดีอาจารย์พ่อ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการที่เราถูกเปลี่ยนแปลง สิ่งเก่าๆล่วงเลยไปกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นแปลว่าเราจะไม่ได้เป็นคนเก่า เราจะไม่ได้พูดถึงสิ่งเก่าๆเราจะไม่คิดย้อนอดีตเราจะไม่เป็นคนคนนั้น เพราะว่าวันนี้พระองค์ทรง set zero ครับพระองค์ทำให้เราเป็นศูนย์พระองค์ทำให้เราเป็นภาชนะที่สะอาดเพียงพอที่พระองค์นั้นจะจัด แต่งใส่เสริมอะไรภายในตัวเราเพื่อให้เกิดผลได้ เพราะฉะนั้นครับเมื่อเราเกิดผลเราลองดูตัวเองครับเราลองดูคนข้างๆก็ได้หรือว่าเราลองถามคนข้างๆก็ได้ตั้งแต่เราเข้ามาโบสถ์ติดสนิทกับพระองค์เราเปลี่ยนแปลงไหม เรารู้สึกไหมว่าเราเปลี่ยนแปลงเรามีความรักเรามีความยินดีเรามีสันติสุขมากขึ้นเรามีความอดทนมากขึ้น นั่นแหละครับคือสิ่งที่พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเราอยู่ในตอนนี้ เรามาดูกันต่อเลยนะครับข้อสุดท้ายครับยอห์นบทที่15ข้อที่16ท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราเลือกพวกท่านและตั้งแต่ท่านแต่งตั้งท่านให้ไปเกิดผลและเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่เพื่อว่าเมื่อพวกท่านทูลขอสิ่งใดพระบิดาในนามของเราพระองค์จะทรงประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน อาเมน อาเมนนะครับ พระองค์บอกว่าท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราอะเลือกพวกท่านให้ไปเกิดผล เพื่อว่าเมื่อท่านเกิดผลแล้วเนี่ยเวลาที่ท่านทูลขอสิ่งใดพระองค์อาจจะประทานสิ่งนั้นให้กับเรา เพราะว่าเราเป็นลูกที่รักแล้วเราเป็นลูกที่เชื่อฟัง พระองค์ก็จะเอ็นดูเราจะรักเราแล้วจะตอบคำอธิษฐานของเราอย่างชัดเจน จากฟิลิปปีข้อที่4ถึง7แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ขีดเส้นใต้คำว่า สันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ เราสามารถวางใจครับแม้ไม่เข้าใจ เพราะว่าพระเจ้านั้นหวังดีกับเราตลอดเวลา รักเราตลอดเวลาพร้อมจะฟังเราตลอดเวลาแต่พี่น้องครับน่าคิดไปมากกว่านั้นคือมีเวลาใดบ้างที่เราคิดถึงพระเจ้า มีเวลาไหนบ้างที่เรา บอกกับพระองค์เป็นคนแรกไม่ว่าเรื่องเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นไม่ว่าพี่น้องกำลังอยู่ในสภาวะใดมีความทุกข์หาพระเจ้าหรือเปล่า มีความสุขหาพระเจ้าหรือเปล่าพระเจ้ารอครับรอถือรางวัลหรือว่ารอถือผลนะฮะที่อยากจะยื่นให้เราแต่รอเราขออยู่รอเราคุยกับพระองค์อยู่เนี่ยเรา คุยกับพระองค์มากน้อยขนาดไหนครับ และสุดท้ายนะครับยอห์นบทที่15ข้อที่17พระองค์ได้บอกทิ้งท้ายไว้ว่าสิ่งที่เราสั่งท่านไว้คือทรงรักกันและกัน อย่างที่ผมเกริ่นนำไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักความรักยิ่งใหญ่พระองค์ต้องการให้สิ่งนี้ครับ ดำเนินอยู่ในทุกวินาทีของชีวิตพี่น้อง เพื่อให้ความรักนั้นเกิดกลายเป็นตัวตนอยู่ภายในจิตใจทั้งภายนอกและภายในให้ความรักของพระเจ้านั้นได้ เต็มล้นภายในตัวของพี่น้องและได้กระจายออกไปสู่ผู้ที่ยังไม่เชื่อให้กระจายออกไปให้ตัวเองครับเป็นพระพรต่อไป ว่านี่แหละลูกของพระเจ้าพระเยซูเคยตรัสกับผู้ที่ถือธรรมบัญญัตินะครับใน มัทธิวบทที่22ช่วงประมาณสัก 36-40 ที่มีผู้หนึ่งเข้ามาถามพระเยซูว่าพระบัญญัติทั้งหมด พระองค์ข้อไหนสำคัญที่สุด พระเยซูตอบว่า มีเพียงแค่2ข้อเท่านั้นข้อแรกคือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดและ อันดับที่2รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง อย่าลืมครับพี่น้อง ข้อแรกเชื่อครับ ข้อที่2เชื่อฟังข้อที่3ทำตามแม้ไม่เห็นด้วยและข้อที่4วางใจแม้ไม่เข้าใจ เรามาอธิษฐานร่วมกันครับ สาธุการพระคุณความรักความเมตตาพระองค์พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่เข้ามาเติมเต็มจิตใจของลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่มีเอ่อล้น ตลอดเวลาสำหรับลูกขอพระองค์โปรดทรงนำจิตดวงวิญญาณของข้าพระองค์นี้ไปชำระล้าง ความผิดบาปทั้งหมด เพื่อเหมาะสำหรับเป็นภาชนะที่พระองค์จะทรงจัดสรรไปใช้งาน ขอพระองค์ โปรดทรงดูแลสุขภาพร่างกายให้กับข้าพระองค์ ขอให้พระวจนะคำของพระองค์ในวันนี้เข้ามาเปรียบเสมือนดั่งเมล็ดพันธุ์ที่ตกลงในดินที่ดีที่จะเกิดผลต่อไป30เท่า60เท่า100เท่าลูกขอขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน มอบเวลาต่อไปให้กับอาจารย์บังออนปุราชกาครับ